สวัสดีค่ะ วันนี้ Wanida จะพามาดูต้นไม้รอบบ้านนะคะ ว่ามีดอกอะไรบ้างที่สวยนะคะ มีฟันสิงโตแล้วก็อีกหลายอย่างเลยนะคะ เดี๋ยวมาดูกันนะคะ ฝากเป็นกำลังใจให้ Wanida ด้วยนะคะ จะพาลงไปนะคะเนาะ อันนี้ก็ทางลงบ้านนะคะ ทางลงบ้าน Wanida นะคะ มีบันไดลงไปนะคะ ตรงนี้ก็เป็นหินนะคะ เป็นหิน ประมาณนี้นะคะ แล้วก็จะเดินลงไปเนาะ ไอ้ยะ นะคะ เดินลงไป บันได เนี่ยนะคะ มีรอบบ้านนะคะ อันนี้ก็ยังไม่ได้ Wanida ยังไม่ได้เอาไปทิ้งเลยนะคะ ตัดต้น อ่า ต้นแอปเปิลนะคะ ยังไม่ทิ้งเลยนะคะ ยังไม่ได้ทิ้งนะคะ อันนี้ด้วยเนาะ หญ้าก็ขึ้นแล้วนะคะ เดี๋ยวจะเตรียมตัดแล้วนะคะ หญ้าเนี่ย เตรียมตัดหญ้านะคะ มันหุบหมดแล้วอ่ะ อันนี้แดดมันไม่นั่นแล้วมันหุบแล้ว อันนี้ก็ต้นหอมป่านะคะ เนี่ย ต้นหอมป่า หอมป่าของ Wanida นะคะ หอมป่าปลูกไว้นะคะ มันหุบหมดแล้วอ่ะ <laughs> นี่นะคะ ดอกฟันสิงโตนะคะ เอาไปทำชาได้นะคะ ทำชาได้นะคะ อันนี้มันใช่ดอกกระเทียมหรือเปล่านะคะ เนี่ย ไม่รู้ใช่กระเทียมหรือเปล่าเนาะ ต้นกระเทียมป่าหรือเปล่า Wanida เอามาปลูกอยู่นะคะ นี่นะ นี่อีกนะคะ ไม่รู้ใช่หรือเปล่าเนาะ เนี่ย ถ้าเพื่อนๆรู้บอกด้วยนะคะ ใช่ดอกกระเทียมป่าหรือเปล่า หรือดอกไม้นะคะ ผึ้ง ถ่ายใกล้มาก จะไปไหนนะคะ เนี่ย สงสัยมากินเกสรนะคะ นี่ดอกฟันสิงโตมัน มันหายบานแล้วนะคะ มันเริ่มเย็นแล้วเนาะ ตอนเย็นละ นี่ดอกไม้นะคะ นี่ เดี๋ยวพาไปดูดอกไม้นะคะ นี่นะคะ ดอกไม้นะคะ สีขาวนะคะ ปลูกไว้นะคะ ถ้าปลูกไว้นิดนึงเดี๋ยวมันก็จะลามนะคะ มันก็จะลามไปเรื่อยเลยนะคะ อันนี้ลูกอะไรอ่ะ ไม่ค่อยไม่รู้ลูกอะไรนะ เนี่ย นี่นะคะ สีขาวสวยมากเลยนะคะ แล้วก็สีเหลืองนะคะ นี่สีเหลืองนะคะ สวยงาม อันนี้เขาเรียกตำแยนะคะ ใช่ไหมอ่ะ เขากินได้นะเนี่ย แต่อย่าถูกเลยนะคะ ห้ามถูกเด็ดขาด ไม่งั้นเจ็บแสบเหมือนดอกตำแยเลยแหละ เนี่ยดอกไม้นะคะ พาเพื่อนมาดูดอกไม้เนาะ ดอกไม้ข้างบ้านนะคะ นี่ สวยมากนะคะ Wanida ปลูกต้นทานตะวันไว้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเนาะ ว่าต้นทานตะวันจะสวยขนาดไหนนะคะ ปลูกไว้นะคะ นี่อ่ะ อันนี้ร้าวไก่นะคะร้าวไก่นะคะ แล้ว Wanida จะดัดแปลงนะคะ ข้างใน Wanida จะขุดหลุมนะคะ ขุดหลุมเป็น เป็นเอ่อปลูกพวก อ่าถั่วลันเตาถั่วฝักยาวนะคะ ให้มันไต่ขึ้นไปตามรั้วแบบเนี้ย แบบนี้นะคะ จะลองทำดูนะคะ ว่ามันจะได้หรือเปล่าเนาะ เนี่ยค่ะ ก็นี่บรรยากาศนะคะ รอบๆนะ นี่ มีคนมาเดินออกกำลังกายด้วยนะ นี่ รอบๆบ้านนะคะ ฝากเป็นกำลังใจให้ Wanida ด้วยนะคะ Wanida in Norway นะคะ คลิปนี้ก็เท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะนะคะสะเดาเริ่มออกแล้วนะคะ อันนี้ก็สะเดาป่านะคะ เริ่มออกแล้วเนาะ ไม่รู้เห็นหรือเปล่านะคะ นี่นะ นี่นะคะ มันย้อนแสงเนาะ มันมองไม่ค่อยเห็นนะคะ สะเดาเนาะ นี่ อันนี้ก็ ผักกลุ่มอะ เอาไม่ได้นะคะ มันมองไม่เห็นอะ